เขาไม่ถ่าย vlog
Preview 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 แบบเขาเรียก insert insert อันนี้ทำดิ อย่างคุย อ่ะเอาละครับเดี๋ยวเราจะไป เที่ยวที่อื่นกันเนาะ จะไปเที่ยวที่อื่นตอนนี้อยู่ในคาเฟ่นะทุกคน เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยว รอติดตามกันนะฮะโอเคไป Women Men อ๋อ เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาถ่ายรูปกันนะครับเรามีทั้งหมด5คือเราจบจากเนี่ยที่คาเฟ่นี้เราก็จะไป ไหน
ซี่
บิ๊กซี่
นะ จองหน้าหล่อๆของพวกเราไว้เลยนะ
ไปถ่ายรูปกันนะ
นี่ไงถ่ายวิดีโออยู่
ตอนองค์คุย องลงทงเวงคุย อารมณ์ทงลงคุย ถ่ายไหมครับ
ถึงบิ๊กซีแล้ว
ติดลิขสิทธิ์นะถ่ายกูเนี่ย
ไม่ติดไม่ติด คือเอาง่ายๆนะเรา ไปเที่ยวบิ๊กซีดีกว่านะไปเดินดูชุดด้วยไม่ใช่หรอ จะไปหาอะไรกินด้วยคือเราจะไปกินข้าวที่ศูนย์อาหารก่อนนะทุกคน โอ้เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ ก็เห็นเขา ตีน
ก็วันนี้เราจะมาวิแสกกันทุกคน
เบื้องดัง
วันนี้ก็จะมา
เอาง่ายๆคือ
บิ๊กซีฮะ
เราอยู่บิ๊กซีแล้วเราก็จะ ไปที่สวนอาหารกันก่อนนะ มันเบลอไหม มันไม่เห็นเราเป็นคนป่ะวะเราก็เลยไม่จับให้ เอาละทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีนะซึ่งเราจะไปโซนสวนนะโซน สวนอาหารก่อนนะฮะเพื่อเราจะไปกินข้าวกันนะฮะ บิ๊กซีนี้ก็เป็นบิ๊กซีพิษณุโลกนะฮะก็เข้ามาก็จะเจอ จากชั้นใต้ดินนะก็จะเจอสวนเด็กเล่นนะเครื่องเล่นนะ สวนเครื่องเล่น เฮ้ยเหมือนจะอยู่ชั้น2นะเฮ้ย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  อะไรอะไรอะไรเฮ้ย อยากเล่นนะ ไอ้เหี้ยเป็นเด็กไปได้ โอเคเดี๋ยวเราไปสวนอาหารกันก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนนั่งกินข้าวกันเลยโอเค let's go เฮ้ย <laughs> ทำอะไรอ่ะ
เหมือนไม้เบสบอลมากเลยนะ
<laughs> ไอ้ควาย ที่ดักปักเลย
เราไปโซนของเล่นกันทุกคน
ไป
อยากไปดูของเล่น
โซนของเล่นนะฮะตอนนี้เราจะไปโซนของเล่นนะ
ใช่
นี่ฮะขอแนะนำโซนนี้ฮะ
ตัวอะไร
โซนวัยรุ่นรักเมีย
วัยรุ่นรักเมียไม้กวาด ที่ขัดห้องน้ำ
ถ้าอยากให้เมียรักไม่หลงจงมาโซนนี้
<laughs>
บอกเลยติดหนึบ ยิ่งกว่าเตาลายพระ
เออ อะไรอ่ะ คืออะไร
แกวันเลยฮะ ลัมแมน
เฮ้ยเฮีย วัยรุ่นอเมริกา
ไททศมิตร ที่จ่าย
ไม่ใช่อันนี้อะไรอะอะไรไททศไอไททศโทเมโต้ วันนี้เรามาโซนแว่นว่ะ
วัยรุ่นเด็ก
บ่นเหี้ย ขยะ
ใส่ปุ๊บแว่นหักฮาจัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยแว่นหัก
ล่างเป็นยิง
เย็ดนี่ สีขาวยังอยู่ เท่เท่เท่
ตุ้มหัก ไอ้เหี้ย
ถ่ายเฉย
ไอ้เหี้ย
อย่าให้มันหล่น เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยว เราเดินเที่ยวใน Big C สักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปโซนอื่นกันตอนนี้อยู่โซนเสื้อผ้านะฮะ ก็เดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุก คอนเทนต์อะไรดีๆก็เดี๋ยว ถ่ายให้ชมนะโอเคเจอกัน พี่ฝั่งไหนทางนี้ ควาย อย่างเหี้ย ทำตัวเหี้ย เฮ้ย เดินเฮ้ยอเวนเจอร์
อีเซโบ
ตื่ น
เฮ้ยอยากได้ใช้เสื้อใช้เนี่ยวะ
ตื่น ไหน โห ตัวเองตัวยังใหญ่แก่ก็ตายหายจะเอาเสื้อเด็ก
จงใส่เขาออกมา เขาแล้ว
ไอ้มึงจำได้ไหมที่กูใส่นั่นอะ ไอ้เสื้อชูชีพ
กีตาร์แล้วก็กีตาร์
ไป
เฮ้ยมีรถไหมกูอยากเล่นเหมือนรถอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ อ๋อที่มันเป็นล้อป่ะที่มันเป็นล้อแบบก่อนที่สอบเป็นล้อ
เฮ้ยแต่ก่อนตอนเด็กๆกูชอบแบบ มันจะมียี่ห้อหนึ่งไว้ที่แบบเออเนี่ยตรงเนี้ยเปิดมาแล้วมัน
ใบไม้นี่ร่วง
เล่น
ใบไม้นี่ร่วงอเมริกามึงอะ
ขอไม่ได้
เนี่ย
ไหนมันจะเป็นไง
เนี่ยมันเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมที่มันเปิดกันหลับอ่ะเด็กไม่เอามาเล่นกัน
อ่ะ เออเออ
ปิ้ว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 
เอาแล้วมันจะกดยิงได้
เออ
มันจะมีอันนึงเว้ยที่กดปุ๊บอะแล้วมันจะเป็นแบบกล่องที่สอบพุ่งออกมา
เออ
เออเออมันจะมี
แล้วแบบเวลาเปิดกล่องมันก็อลังการแบบเปิดมาแล้วแบบเหมือนตุ๊กตาลูกหัวขึ้นลูกขึ้นมาวู้
แบบ เออ เอาง่ายๆนะคือแบบ option แม่งเยอะ option เยอะ อะไรอะทำอะไรอีกอะ
เฮ้ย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 ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรอะ
เอาดิเพื่อนเอาดิ
เนี่ยรู้เลยว่าเป็นคนยังไงอะรู้เลยเนี่ย
อยากได้เหรอ
รู้เลยเนี่ย
ได้จังเลย เก็บหน่อย
รู้เลยว่าเพศอะไรอะ
เก็บหน่อย
เอาแขวนไว้ตัด
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
เอา
อุ้ย
อะไรอีกอะเหี้ยอะไรอีกอะ
ทำไมแล้วเป็นยังไงไม่เคยเล่น
แตะมั่วแตะซั่ว
มันเท่มากเลยนะเว้ย
เฮ้ยถ้าใส่มันจะมี spider sense ป่าวะ
เอ้ยบูลี
เฮ้ยวูล์ฟเวอรีน
บุหรี่เหี้ย Black Panther ให้มันเอาออกมาไง
เฮ้ย
ระบบไหนนวด
เฮ้ยเฮ้ยยึดแค่เอามาใส่
ได้ได้
เฮ้ยทำท่าดิ ไอ้เหี้ยเหมือนตัวตุ่นนะ
มันไม่มีแบบระบบ auto อะแบบกำปุ๊บโผล่มาเงี้ย
มันเคยมีเรื่องหนึ่งเลยที่มันฟุ๊บ
เนี่ยไปเล่นน้องสงกรานต์ได้นะครับ
เออ
แต่ก็โคตรแพง
ถ้าอเมริกากูหายไปไหนวะ
อะอะไรอีกอะอะไรอีกอะ
ลง
ได้เฉา ได้เฉาพูดดิพูดดิพูดดิได้เฉา
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับปืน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 
เฮ้ยลองเป็นเด็กเกิดป้าเอ็มดูปะ
ฮะ FiveM ยังไงยังไง
สวัสดีครับ
ไอ้บอสไอ้เหี้ยยายสัสเอาไปเก็บ
สวัสดีครับ
เอ้ยเอา
เด็กป้าเอ็มไง
ยังไง
สวัสดีครับ
เด็กเอเธมา
เทสดีไงเด็กเทสดีไง
ยายพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไปก่อน
พวกมึงเป็นเหี้ยเลย มาพังบิ๊กซีเหรอ
เรียกปั่นจักรยาน
ไปโซนต่อไปกัน
อย่างเงี้ยหมก
ไอ้เชี่ยวี <laughs> มึงทำเหี้ย ไอ้วีอ่ะ
เฮ้ยตอนเด็กกูชอบเล่นมากเลยนะเว้ย
เดี๋ ยวมันหัก
เฮ้ยมึงเหมือนแบบ มึงเหมือนคนกับตัวกับใจเป็นผู้หญิงอะ
เออเป็นแม่ชีอ่ะ เป็นชี
ชีนังนี่ห้องด้วย
ชี
เฮ้ย
อะไรอีกอะ
อันมือ
แม่งไม่ได้ใส่ถ่าน
ทำเหี้ยอะไรอีกอะ ดาบอะไร lightsaber
หนูเรื่องจะเป็นพ่อนะ
ฮอกเหรอ
เฮ้ยเอ็นโม เหมือนกัน
ไอ้วีอะเอามาเก็บ ไอ้เหี้ย มึงทำให้ผู้หญิงทั้งหมดที่แอบชอบมึงอะฝันสลายเลย เอาไปเก็บไอ้สัตว์ โกรธ โกรธ น่ารักน่ารักน่ารักงงงสไปเดอร์แมน
จะเป็นนีออนบอยสักหน่อย แบบ เล่นเอาไว้เล่นสงกรานต์อะไรเงี้ย
จริงมีไหม
อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผม5คนจะกลับบ้านกันแล้วนะครับก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปเราก็เป็น vlog แค่นี้แหละนะ1วันไม่ถึง1วันด้วยซ้ำนะเป็น vlog มาเที่ยวเล่นไปคาเฟ่ไป big C นะมา big C มาเดินดูของนะครับก็น่าจะได้ความสนุกสนานนะได้ความสนุกสนานกันไหมเพื่อนๆไม่ได้เหี้ยเลยแล้วได้อะไรบ้าง
ไม่ได้เคียอะไรเลยครับ
ได้อยู่กับเพื่อนนะ
ได้อยู่กับเพื่อนได้มาเจอเพื่อนนะ
ใช่ เราก็ได้พาเพื่อนมาเดินเล่น
ได้พาเพื่อนมาเดินเล่นเจอเพื่อนได้อะไรบอส
ได้เลย
ไอเราได้อะไรบ้างวันนี้ที่เรามา
ปวดขาอยากกลับบ้านนี้
ปวดขาอยากกลับบ้านแล้วเป็นคนอยากเที่ยวด้วยเนี่ย
เว้ย เดินทั้งวัน
เดินเยอะวันนี้ อะไรอีกอะ
สนุก
ไหนอยากทำอะไร
ยิงปืน
ยิงปืน
เออกลับเหอะเฮียกูตายแล้ว
ตัง ลืมไปตังหมด โอเคครับถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ channel นะครับเดี๋ยว กลับไปคืนนี้ก็น่าจะไปตัดคลิปยาวๆเลยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับขอบคุณมากครับก็สนับสนุนกันได้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
แต่เนื้อผ้าก็